ชีวิตคนเฮาเกิดมาแม่งก็เมื่อยกันเบิดนั่นล่ะ แต่มันเมื่อยคนละรูปแบบ อย่าไปอิจฉาไผที่มีกว่ารวยกว่า กว่าเขาสิได้มามันก็บ่ง่ายดอก อย่าสิคิดเห็นตอนที่เขาสำเร็จ ให้มองย้อนกลับไปเขาสู้มาจั่งใดจนได้มีมื้อนี้ พ่อแม่เขามีให้พร้อมทุกอย่าง พ่อแม่เขาก็ต้องลำบากมาก่อน พ่อแม่เฮาบ่มีมูลให้ก็อย่าไปคิดท้อ แต่เพิ่นให้ลมหายใจกับร่างกายเฮามาสานต่อก็ดีส่ำใดแล้ว หน้าที่เฮาก็แค่สู้ต่อไป โอดครวญไปก็ส่ำนั้นบ่ได้หยัง เพราะสุดท้ายก็ต้องเผชิญโลกนี้ต่อไปจนฮอดมื้อตาย สิแก้วกะโปหรือว่าแก้วทองคำ มันก็ห่อน้ำได้คือกัน ชีวิตคนเฮาล้วนเดินไปตามวิถีของแต่ละคน สิรวยสิจน ทุกคนก็ต้องเฮ็ดงาน <sighs> เมื่อยก็พัก สู้ใหม่